เรามาดูความเร็วของคอนเฟกในการแกะเม็ดทานตะวันกันวันนี้ ไวมาก ของโปรด ของโปรดของผมครับ คือเม็ดทานตะวันครับ แต่คอนเฟกจะกินเยอะไม่ได้นะ เราจะให้กินแค่วันละสามเม็ดเท่านั้น ไหนหมดแล้ว โอเค ตอนนี้เริ่มเม็ดที่สองนะ เม็ดที่สอง ว้าวหมดแล้วหมดอีกแล้ว ขออีกเม็ดหนึ่งหน่อย เฮ้ยเม็ดสุดท้ายเฟก แย่งเลยจากมือเลยอ่ะ ดูดิ เม็ดสุดท้ายแล้วเหรอ หมดแล้วอ่ะสิวันนี้ หมดโควต้าแล้วคอนเฟกพรุ่งนี้ค่อยกินอีก โอเคไหม ขึ้นมา โอ้ยอยู่ใกล้กล้องมากเกินไปแล้วเฟก